ความสำเร็จของไทยที่จะเกิดขึ้นในฐานะที่จะเป็นเจ้าภาพเนี่ย จะคืออะไรแล้วท่านอธิบดีเห็นความยากเห็นอุปสรรคอะไรที่รออยู่ สำหรับไทยคะ
ในมุม ของการ ที่ผู้นำ เขตเศรษฐกิจ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจมารวมตัวกันเนี่ยเสียงดังแน่นอนนะครับท่านมีเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่ๆมหึมาอย่าง สหรัฐอเมริกานะครับอย่างจีนอย่างญี่ปุ่นมาเนี่ย เสียงดังแน่นอน แล้วผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ไทยเนี่ยนะฮะแล้วก็เศรษฐกิจที่ที่ขนาดย่อมลงมาเนี่ย ก็จะอยู่ในการเปล่งเสียงอันนี้นะครับว่า วันนี้โลกต้องหันหัวไปให้ถูกทิศทางนะวันนี้โลกจะต้อง structure ทางความคิด นะต้องให้เห็นว่าการที่เราจะทำธุรกิจเนี่ยมันควรจะต้องตั้งอยู่บนปรัชญาอะไรบ้าง เราต้องมา redesign มาเขียนใหม่ออกแบบใหม่ว่า สิ่งอย่างที่เราพูดกันมาตลอดว่าเรื่อง เอฟ ที เอ เนี่ยนะฮะ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ย ที่พูดกันมาหลายปีแล้วและยังไม่ได้เกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยเราควรที่จะช่วยกันออกแบบให้ เอฟ ที เอ ในยุคใหม่เนี่ยออกมาหน้าตาอย่างไร นะฮะที่จะพูดในเรื่อง climate change มากขึ้นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพูดในเรื่องสิทธิ์ของแรงงานมากขึ้นนะครับ พูดในเรื่องของการค้าที่เป็นธรรมมากขึ้นผมคิดว่าใน เอเปก เองเนี่ยที่ อย่างที่เราเห็นนะว่าเรามี เรามีมหาอำนาจ อยู่หลายเขตเศรษฐกิจ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ที่ความคิดช่องว่าง ทางทิศทางเป้าหมายเนี่ยก็สามารถจะคลาสกันได้ นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเชื่อนะครับว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงก็คือ ความปรารถนาของทุกเขตเศรษฐกิจที่ต้องการให้โลกเนี้ย เป็นโลกที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไอ้สมบูรณ์แบบนี้ก็คือว่าประชาชนอยู่ดีมีสุขนะครับบ้านเมืองร่มเย็น นะมีกรอบทิศทางในการดำเนินการค้าและการลงทุนและที่สำคัญก็คือว่าพยายามเพิ่มบทบาทส่งเสริมบทบาทให้ทุกอนูของ หน่วยทางเศรษฐกิจเนี่ยมีส่วนร่วมในการกำหนด ชะตากรรม ของภูมิภาคได้
คือถ้าย้อนกลับไปต้นกำเนิดของเอเปกก็เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบสอง ปีที่แล้วก็เป็นยุคที่อดีตสหภาพโซเวียตล่มสลาย
ครับ
มีเหตุการณ์ปะทุ สองพันสิบสี่ ที่ได้เห็นรัสเซียบุก
ครับ
ไครเมีย แล้วก็ผนวกดินแดนนะคะ
ครับ ครับ
พอมาตอนนี้เลยค่ะ ก็กำลังเห็นวิกฤตยูเครนกับรัสเซียอีกระลอกหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ท่านอธิบดีประเมินบริบทแบบนี้ความขัดแย้งในเชิงภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยค่ะ จะส่งผลต่อการมานั่งคุยมองตากัน
ครับ
แล้วก็สร้างความร่วมมือกันในเชิงเศรษฐกิจอย่างไรคะ
ครับ การหมุนเวียนไปของประวัติศาสตร์โลกนะครับมันเกิดขึ้นได้นะครับ ระหว่างสถานะเดิมกับคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนสถานะเดิม status quo status quo นะครับคนที่ต้องการที่จะเปลี่ยน status quo ผมคิดว่าเหตุการณ์ที่เราเห็นกันมาตลอดเนี่ยนะฮะตั้งแต่การเกิดของ เอเปกนะฮะการล่มสลายของโซเวียตยูเนียนนะฮะไปสู่การมุ่งเข้าสู่แนวคิดแบบเสรีนิยมแบบไปค่อนข้างสุดโต่งนะครับ ก้าวมาสู่ยุค สองพัน นะฮะโลกเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองมากขึ้น นะฮะในทศวรรษที่ผ่านมาเราก็เห็น ความขัดแย้งเห็นการโตขึ้น ของมหาอำนาจใหม่ๆในโลกนะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ประวัติศาสตร์ของโลก มองเห็นพลวัตแบบนี้มาตลอด เป็นร้อยเป็นพันปีไม่ใช่เรื่องใหม่ ความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกัน อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะในภูมิภาคระหว่างเขตเศรษฐกิจต่างๆในเอเปกเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องเป็นประเด็นหนึ่ง ที่ไปผูกกับพัฒนาการแบบนั้นนะครับซึ่งเกิดขึ้นได้ ในส่วนของไทยเนี่ยถามว่าจะกระทบไหมต่อการเป็นเจ้าภาพเอเปกของเราผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติ ที่บรรยากาศการพูดคุยบรรยากาศการพบปะของผู้นำเนี่ยจะถูก จะถูก กำกับเนี่ยนะครับหรือ หรือจะถูกเชื่อมโยงกับความเป็นไปของโลกภายนอกเป็นเรื่องปกติ แต่อย่างที่ผมเรียนในตอนต้นนะครับว่า ผมคิดว่าไอ้ core concept ของ เอเปก มันไม่ได้เปลี่ยน ทุกเขตเศรษฐกิจต้องการที่จะหาทางให้สังคมเนี่ยมันดีขึ้นแต่แน่นอน ไอ้ความหมายของการทำให้สังคมมันดีขึ้นเนี่ยในแต่ละ ความคิดของแต่ละคนบางครั้งมันไม่เหมือนกัน มันถึงต้องมีเวทีอย่าง เอเปก นะครับที่ที่จะเป็นเวทีที่ผู้นำคือผู้นำจริงๆนะฮะ ในการบริหารประเทศของเขตเศรษฐกิจต่างๆจะเข้ามาแล้วก็มา มาแชร์ไอเดียกันว่า สังคมที่จะเป็นอุดมคติมากขึ้นเนี่ยนะครับมันคงไม่มีสังคมไหนเป็นอุดมเป็นสังคมอุดมคติโดยสมบูรณ์นะฮะ แต่สังคมที่จะเป็นอุดมคติมากขึ้นกับที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ควรที่จะมีรูปร่างหน้าตามาอย่างไรควรจะมีกติกาอย่างไร